สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องชัย Channel เด้อค่ะมื้อ
ครับ <laughs> Chai Channel ครับผม
นี้หมวยลี่กับบ่าวชัยจะมากินมาม่ารสเผ็ดเด้อพี่น้อง กินแข่งกันกับตาชัย
ครับผม <laughs> รสเผ็ดเผ็ดได้ครับพี่น้องปกติผมไม่ค่อยกินเผ็ดนี่พี่น้อง
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องข่อยจะกินได้ว่าจะว่ารสเผ็ดๆนะแข่งกันกับตาชัยอ่ะ
ครับผมแข่งกับหมวยลี่ครับผม
เนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องหนูจะกินแข่งกันกับตาชัยเด้อมา
มาผู้ใดสิเบิดกัน
เอาพี่น้องมาเบิ่งเด้อทิน
ครับ หนึ่งสองสามไปให้หมวยลี่ต้อยหมวยลี่เอา
สอง
ต้อยหมวยลี่ก่อนเลยกินก่อนเลย
เผ็ดพี่น้อง มันเผ็ด จ้า ตายตายตายข่อยก็นึกว่า เขาบอกเล่นน้ำมันเผ็ดอ่ะ พี่น้องเอ้ย
รสนี่ที่เพิ่นว่าเผ็ดสุดๆครับผม
ว่าเผ็ดสันไหน ขนาดหนูกินยังเผ็ดอ่ะ
เอาไป
เออ จะลองกินเบิ้ง
เอาเลยเนาะ ผมกินเลยได้พี่น้องหมวยลี่บ่สู่ผมดอก
ลบออกหูค่ะพี่น้อง
โอ้
เผ็ดครับ
เผ็ด เผ็ดแต่มันก็หอมๆเด้ เผ็ดเผ็ดหอมๆเด้อพี่น้องมึง
โอ้เผ็ดใครดีพี่น้อง
เผ็ดหอมๆเด้อพี่น้อง แต่เส้นมันสินุ่มก่อน มาม่าอยู่ของเฮาอยู่เด้ครับ
เบิ่งพี่น้อง
เด้อผมนี่
พี่น้องเบิ่งนะ เผ็ด ตายตาย
โอ้ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง
เขาก็เห็นแต่เขาเอานะว่า มาม่ารสเผ็ด มันจะเผ็ดซ้ำใดเพราะเจ้าของซื้อมากินเผ็ดอีดีพี่น้อง
แต่เบาใช้กินได้ได้ครับผมนี่กินได้อยู่เผ็ดแต่มัน
ปากแดง
เผ็ดแต่มันแห้งแซ่บนะพี่น้อง เป็นสีแดงๆนะพี่น้อง
อันสีแดงนี่คือ บักพริกอ่ะพี่น้องข่อยเบิ่งแล้วนี่เนี่ย พวกบักพริกมั้งเนาะ เผ็ด ต้องออกหู
เผ็ดสุดๆเลยพี่น้อง
แบบนั้น
เริ่มเผ็ดแล้ว
บ่าวใช่จะแข่งกันกับหนู
เริ่มเผ็ดแล้ว
เบิง บัดนั้นมาจะแข่งกันกับหนูบ้างเนี่ย เพิ่นจะซ้ำใดเอา
มันมีบักแตงกินกับบ่เฮาเผ็ดเหรอ
เออ เผ็ดเนาะ นึกว่าอันนี้ไหม
เริ่มหน้าแดงแล้วเด้อครับบ่าวชัย เผ็ด กินเร็วบ่ได้พี่น้องมื้อนี้เผ็ดแล้ว คำแรกทรงสิคืออยู่ แต่เผ็ดแต่มันก็แซ่บพี่น้อง
ของหนูไก่เบิดแล้วพี่น้อง พี่น้องหนูไก่เบิดแล้วของหนูไก่เบิดแล้วอ่ะ ติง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  เผ็ด
เผ็ดสุดๆเลยพี่น้องปากผมแดงไปแล้ว <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
แข่งกันครับแต่ใช่ด้วยพี่น้อง
เผ็ด
เผ็ด ของหนู ใกล้จะหมดแล้วนะจ๊ะ เผ็ด
โอ้เผ็ดเผ็ด สมคำล่ำลืออีหลี
ปากโบไปแล้ว ยัง
ว่าประเทศเขากินเผ็ดแล้ว
เนาะ
ประเทศอื่นยังกินเผ็ดกว่าเขาอีกเหรอ
มันมาจะขึ้นไปแล้ว
เผ็ดอีหลีพี่น้อง
มันว่าตับมาหุ้งไปแล้วนี่เผ็ด
ปกติผมก็สิตักกินคำใหญ่ๆตักเอาตักเอาได้พี่น้องแต่มันกินแล้ว
ฉันต้องชนะตาชัยคำใหญ่
แต่มันกินแล้วมันแบบ มันกินคำใหญ่บ่ได้พี่น้องมันเผ็ดน่ะ
ๆต้องปากเขาแดงไว้เลยพี่น้อง
นี่ตัวเขาไม่นี่บ่ นี่แตงอะเผ็ด
พี่น้องมาซื้อมากินเมืองเด้อไม่ว่าเขาบ่เรียนเผ็ดดี
ไก่เบิร์ดแล้วครับ แทงเธอไก่เบิร์ดไปครับผม
คุณหนูก็อีกมาเด้อเนี่ย ก็แต่ใช้บาไพจะเบิดวันนะพี่น้อง ไปลองกินข้าวไง
ผมสิแซงทางโค้ง
น้อง ใครต้องกินให้เบิร์ด ไม่ใช่เก็บเบิร์ดเลยพี่น้อง ใส่ค่ะคอยพี่น้อง
โอ้ย
พี่น้อง
ผมสิแพ้หมวยลีที่ว่าหมวยลีเอาเนี่ยมาใส่ผมหลายไหมผมยำ โอ้หมวยลีขี้โกงครับพี่น้อง
หนูไก่ไปแล้วพี่น้องพี่
หมวยลีขี้โกง
ว้ายเผ็ด พี่น้องเผ็ดคัก ไปคักนี่เฮา
ออกฮ้อนท้องเลยพี่น้อง ผมจะบอกพี่น้องเลยว่า คันพี่น้องมาท่านได้กินข้าวเช้าอ่ะจะไปซื้อมาม่านี่มากินนะพี่น้อง
แสบท้องก็จะ
มันสิแสบท้องครับผม เรื่องปากผม
ต้องปากงูเนี่ย พี่น้องซื้อมาม่าเนี่ยมากินเนี่ย ไม่ได้ดอกเผ็ดคัก
เผ็ดสุดๆพี่น้อง นี่ขนาดผมกินข้าวเช้าเนี่ยครับ ผมกินข้าวเช้าแล้วผมไม่กินคันบ้านกินข้าวเช้านี่ไม่กินแสบท้องนะพี่น้อง
ปากหมูแดงเขาจะเบิ้งอ่ะพี่น้อง พี่น้องไปเบิดแล้วพี่
เมื่อได้กินเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> ผมแพ้ มันเผ็ดโพดพี่น้อง
ไก่จ้าแซ่บเผ็ด พี่น้องเผ็ดอีดี
เผ็ดสุด
อันนี้ ปูยังก่อน
ปูจอ
ปูจอมีแต่เนื้อปูเดียวพี่น้อง ปูจอ <laughs> ปูจอป่ะ
ปูอีหยัง ปกติมันจะเป็นจอไก่จอ นี่นะอันนี้เขาเอาปูมาเห็ดนะพี่น้อง
เผ็ด ปูจอพี่น้อง กินแกบเผ็ดกันเนาะ เผ็ดแห้งอ่ะ พอเผ็ดค่ะพี่น้องตายนี่แบบนี้ ภาษาเขากินตำหุ่งเผ็ดอ่ะ
บ้านขอกระดาษทิชชู่เนี่ย
เผ็ด
เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง ปากแดงเบิดแล้ว
โอ้ย เผ็ด ตาย
เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวชัยบ่ไหวแล้ว แสบท้อง
แสบท้องอีหลีพี่น้อง เขาไปตัว
แสบท้องอีหลีพี่น้อง
เขาเบิ่งภารกิจที่ข่อยชนะแล้วพี่น้อง ข่อยชนะตาชัยมา
ชนะแล้วสิมาไปใส่ คันชนะแล้ว
ชนะเราจะใช้สิพาข่อยไปใส่เด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ให้พี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ติดตามช่อง Chai Channel ในเด้อครับพี่น้องเด้อครับ เออ
ให้เป็นกำลังใจให้หมวยลี่กับบ่าวชัยแหน่เด้อจ้า
ครับ พี่น้อง ว่าสิไปเฮ็ดคลิปอิหยังให้พี่น้องเบิ่ง ครับผม
สำหรับๆ
เผ็ดสุด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้เนาะครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ช่อง Chai Channel นำเด้อครับพี่น้องเด้อ
เนาะ
ครับ สำหรับมื้อนี้ก็
จ้า
ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับ บ๊ายบาย